กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆครับผมเป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านางพญาแล้วก็ พระกุทางกำแพงนะครับ เอามาฝากพี่ๆ FC เหมือนเดิมนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมองค์แรกชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นพระหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ พระหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับ พระจะตีตะกั่วหุ้มแบบโบราณนะครับตีตะกั่วหุ้มแบบโบราณนะครับนี่ฮะ สวยงามคลาสสิกนะครับสวยงามคลาสสิกนะครับด้านหลังจะมีรอยจานนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับตะกั่วขึ้นไข่ขึ้นสนิมแบบนี้เลยนะครับตะกั่วเก่าๆมีอายุนะครับ ตะกั่วเก่ามีอายุนะครับนี่ครับผม พระก็สวยนะครับพระก็สวยนะครับวันนี้ได้มา5องค์นะครับได้มา5องค์นะครับ อันนี้เอาองค์ละ800 บาทนะครับ800 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม800นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับนี่ครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับมีหน้ามีตานะครับพระสวยเนื้อหา จัดจ้านนะครับพระสวยเนื้อหาจัดจ้านนะครับนี่ครับผม800 บาทครับผม800 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2ครับ800นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3สวยทุกองค์นะครับหลวงปู่สุขชุดนี้นะครับสวยทุกองค์ครับ มีรอยจานทุกองค์ครับอันนี้องค์ที่3ครับผม800ครับ ต่อไปองค์ที่4ครับ องค์ที่4จะเลอะๆหน่อยนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับอันนี้องค์ที่4ครับผม800ครับผม ต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับ อันนี้มี5องค์นะครับมี5องค์ด้วยกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่องค์ที่5นะครับผม800 บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูเป็นนางพญานะครับวันนี้ได้นางพญาสวยๆมาหลายองค์นะครับ ได้นางพญาสวยๆมาหลายองค์นะครับองค์ที่หนึ่งนี้จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับเนื้อออก น้ำตาลคาบเขียวนะครับน้ำตาลคาบเขียวนะครับ มีคราบรักราดำนะครับคราบรักราดำสวยนะครับ ด้านข้างเป็นรอยตัดนะรอยตัดตอกแบบนี้เลยนะครับเม็ดแร่ลอยๆนะครับเม็ดแร่ลอยๆนะครับคราบรักราดำขึ้นตามซอกตามองค์พระแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับเอาราคาเบาๆนะครับเอาราคาเบาๆนะครับองค์นี้เอา800 บาทนะครับ800 บาทครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สองนะครับสวยนะครับสวยทุกองค์นะครับนี่ฮะได้มาหลายองค์นะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับนี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะนะครับไม่ถูกปัดถูกล้างนะครับ ไม่ได้ถูกปัดถูกล้างนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผม อันนี้องค์ที่สองนะครับเนื้อสวยๆมันๆครับเนื้อสวยๆมันๆนะครับ นี่ครับผมเนื้อเก่ากึกเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมองค์ที่สองนะครับเอา800นะครับราคาเบาๆครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม เป็นพิมพ์เข่าตรงหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรงหมดเลยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผม สุขตาต้องใจใครก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับผมอันนี้องค์ที่สี่ครับ นางพญาชุดนี้เนื้อสวยนะครับนางพญาชุดนี้เนื้อสวยนะครับนี่ฮะ พระสวยนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับผมองค์ที่สี่ครับ800นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าครับผม เจ้าของเดิมก็ชอบเก็บขาวตรงนะครับองค์นี้ก็ มีรอยตัดแบบโบราณนะครับรอยตัดชัดเจนนะครับนี่ฮะมีหมัดไฟนะครับ รอยตัดชัดเจน นะครับองค์ที่ห้านะครับต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หก องค์นี้ออกเนื้อแดงนะครับเนื้อแดง องค์นี้ออกเนื้อแดงนะครับมันๆนะครับมันๆสวยๆนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มองค์ที่หกนะครับองค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับผม เนื้อสวยครับ เอาองค์ละ800นะครับผมชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม พิมพ์ข่าวตรงนะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่แปดครับผม อันนี้องค์ที่แปดครับ เม็ดแร่นะครับเม็ดแร่จะผุดขึ้นมาจากเนื้อนะครับลอยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับผมอันนี้องค์ที่8นะครับผมเอาองค์ละ800 บาทนะครับผม มีอยู่7องค์นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นพระกุกำแพงนะครับพระกุกำแพงนะครับ พระกุกำแพงองค์นี้นะครับจะเป็นลีลาลิ้นเป็ดนะครับ พระลีลาลิ้นเป็ดนะครับนี่ฮะเราส่องดูจะเห็นพวกแร่ดอกมะขามนะครับนี่ฮะ แดงๆเล็กๆนะครับมีคราบกุเดิมๆนะครับคราบกุเดิมๆนะครับนี่ครับ พระลีลาลิ้นเป็ดนะครับก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมมีแร่ดอกมะขามสวยๆครับ บางชิ้นส่องดูก็จะเห็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ เม็ดใหญ่ๆคราบกุเดิมๆนะครับภาพกุเดิมๆนะครับพระลีลาลิ้นเป็ดกำแพงนะครับอันนี้ก็เอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับผมต่อไปองค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ มีอยู่3องค์นะครับพระลีลาลิ้นเป็ดนะครับนี่องค์ที่2นะครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่3นะครับอันนี้ก็สวยนะครับ800 บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนี่ครับ ลีลาทุ่งเข็มนะครับ เขาเรียกลีลา พัด กระเด็นเลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ พุทธคุณแรงนะครับ <laughs> กระเด็นหลุดมือเลยนะครับพระลีลาทุ่งเข็มนะครับพระลีลาทุ่งเข็มนะครับ จะหายากนะครับนี่ฮะศิลปะสวยงามนะครับอันนี้เนื้อจะออกโซนส่งสีเขียวๆแดงๆนะครับ เขียวๆแดงๆด้วยนะครับ ดูรอยตัดนะครับ ส่องดูก็จะเห็นพวกแร่ดอกมะขามนะครับ ลีลาทุ่งเข็มกำแพงครับผมเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับชุดนี้จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับคราบรักราดำฝังแน่นเลยนะครับนี่ฮะคราบรักราดำนะครับส่องดูดำๆนี่คือจะเป็นคราบรักคราบรานะครับ อันนี้จะเป็นพวกแร่ดอกมะขามต่างๆนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับเนื้อหามันนะครับ เนื้อหามันนะครับและแร่ดอกมะขามสวยๆนะครับเอา800 บาทเช่นกันนะครับ800 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผมองค์ที่1ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ นี่ออกจุดสีแดงหน่อยนะครับเนื้อสวยทุกองค์นะครับเนื้อสวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม800 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่3นะครับนี่ครับ องค์ที่3องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับดู นะครับคราบรักราดำสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับต่อไปองค์ที่4นี่องค์ที่4นะครับผม รายการต่อไปองค์ที่5นะครับ นี่ครับเนื้อหาสวยจัดจ้านทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่5นะครับดู นะครับแร่ดอกมะขามงามๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม แอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนางกำแพงนะครับ นางกำแพงนะครับนางกำแพงนางกำแพงก็หายากนะครับนางกำแพงนะครับนี่ครับ มันจะมีเม็ดแร่ต่างๆนะครับเม็ดแร่ต่างๆนี่ครับ แล้วก็พวกแร่ดอกมะขามก็ต้องมีนะครับแร่ดอกมะขามก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้นางกำแพงนะครับนี่ครับ เอา800ครับ800นะครับนางกำแพงนะครับองค์ที่1ครับ800 บาท นะครับต่อไปองค์ที่2นะครับ องค์ที่2นะครับสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับนี่ครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับองค์นี้สวยนะครับคราบกุเดิมๆนะครับ คราบกุเดิมๆนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผมอันนี้องค์ที่2ครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3องค์นี้ก็จัดนะครับองค์นี้ก็จัด เนื้อหาตัวจัดจ้านนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับในองค์ที่4อันนี้เนื้อออกโทนแดงๆหน่อยนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม800นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับต่อไปมาดูเป็นนางพญานะครับนางพญานะครับชุดนี้จะเป็น พิมพ์สังคตินะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับสังคติสวยนะครับ สังคติสวยเจ้าของเก็บไว้สวยแบบสะสมไว้สวยมากนะครับ ดูนะครับนะครับรักลาดำนะครับ พิมพ์ทรงถูกต้องเลยนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับ เม็ดแร่ดอกมะขามจะลอยๆนะครับเม็ดแร่ดอกมะขามจะลอยๆนะครับ องค์นี้เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับผมเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ สังคตินะครับหายากครับผม800นะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ องค์ที่2นะครับพิมพ์ทรงก็สวยนะครับนะพิมพ์ทรงก็สวยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม800นะครับ800ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับองค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับเดี๋ยวองค์ที่3ครับ800 บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4เนื้อมันๆนะครับเนื้อมันๆดูนะครับส่องดูก็จะเห็นความคลาสสิกนะครับมีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตานะครับ เนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับเนื้อหาสวยจัดจ้านเลยนะครับ อันนี้องค์ที่4ครับผมอันนี้องค์ที่4นะครับ800 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับอันนี้องค์ที่5นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์ที่5นะครับมีอยู่5องค์นะครับนางพญา พิมพ์สังคตินะครับ800 บาทนะครับหลายองค์ก็ลด หลั่นกันไปลดได้นะครับต่อไปเป็นนางพญา <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับพิมพ์เทวดานะครับ <coughs> จะมีพวกคราบลักลาดำนะครับ <coughs> นี่ครับคราบลักลาดำสวยๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับอากาศเย็นนะครับช่วงเช้า อันนี้เป็นนางพญาพิมพ์เทวดานะครับผมพิมพ์เทวดานะครับ เอา800 บาทเช่นกันนะครับ800 บาทครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับเนื้อออกโทนเขียวๆนะครับองค์นี้นะครับเนื้อเขียวมอยนะครับ เนื้อเขียวมอยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ เนื้อมันนะครับเนื้อมันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย มันผิวอยู่บนหิ้งๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับเนื้อเขียวครับ800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับดูรอยตัดนะครับดูรอยตัด อันนี้องค์ที่3ครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ เนื้อสวยทุกองค์เลยนางพญานะครับอันนี้องค์ที่4องค์ที่4นะครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5อันนี้องค์ที่5นะครับ800 บาท ต่อไปองค์ที่6นี่มีอยู่6องค์นะครับองค์ที่6นะครับ800เช่นกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นพิมพ์อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกอกนูนเล็กนะครับนะนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ800 บาทครับผมองค์ที่1นะครับองค์ที่1ครับ ต่อไปองค์ที่2อันนี้องค์ที่2นะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับองค์ที่3องค์ที่3นะครับผม ต่อไปองค์ที่4อันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับผม มี5องค์นะครับสวยๆเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับผม อันนี้พิมพ์เข่าตรงพิมพ์อกนุนเล็กนะครับมาอกนุนเล็กนะครับ800นะครับผมขอบคุณครับ